สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอ เรื่องภูมิศาสตร์ภาคใต้นะคะ โดยสมาชิกมีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวปิยฉัตรก่อวัฒนาลาภ 2. นางสาวณัฐวดียุวาพัฒน์ 3. นางสาวทิติมาถนอมผิวค่ะ โดยเนื้อหาการบรรยายนะคะ จะเป็นข้อมูลของภาคใต้แบ่งออกเป็นการแบ่งเขตการปกครอง ขอบเขตและที่ตั้ง ลักษณะภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศ จังหวัดภาคใต้ฝั่งตะวันออก จังหวัดภาคใต้ฝั่งตะวันตก ทิวเขา ข้อมูลทั่วไปของแต่ละจังหวัด ทรัพยากรธรรมชาติ ประชากรในภาคใต้ ปัญหาประชากรภาคใต้ กิจกรรมทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ
ภาคใต้เป็นภูมิภาคหนึ่งของไทย ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมลายู ขนาบด้วยอ่าวไทยทางฝั่งตะวันออก และทะเลอันดามันฝั่งตะวันตก มีเนื้อที่โดยรวม 70,715 ตารางกิโลเมตร ความยาวจากเหนือจรดใต้ประมาณ 750 กิโลเมตร ภาคใต้จะประกอบไปด้วย 14 จังหวัด ทุกจังหวัดของภาคมีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล ยกเว้นจังหวัดยะลาและจังหวัดพัทลุง ภูมิประเทศของภาคใต้เต็มไปด้วยขุนเขาน้อยใหญ่ โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของภูมิภาค เช่น จังหวัดระนอง จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดพังงา จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดกระบี่ โดยมีจุดสูงสุดของภาคใต้อยู่ที่ยอดเขาหลวง มีความสูงประมาณ 1,835 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาหลวง จังหวัดนครศรีธรรมราช อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือมีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดินแดนที่อยู่เหนือสุดของภาคคืออำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ทิศตะวันออกมีพื้นที่ติดต่อกับอ่าวไทย ดินแดนที่อยู่ตะวันออกสุดของภาคคืออำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ทิศตะวันตกมีพื้นที่ติดต่อกับทะเลอันดามัน ดินแดนที่อยู่ตะวันตกสุดของภาคคืออำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา ทิศใต้มีพื้นที่ติดกับประเทศมาเลเซียที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้ ใต้มีลักษณะภูมิประเทศเป็นคาบสมุทรที่มีทะเลขนาบอยู่สองด้าน คือ ตะวันออกด้านอ่าวไทยและตะวันตกด้านทะเลอันดามัน จังหวัดยะลาเป็นจังหวัดที่ไม่มีพื้นที่ติดต่อกับทะเล ลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกเป็นสองเขต คือ 1. เขตเทือกเขา มีลักษณะการวางตัวในแนวเหนือถึงใต้ เช่น เทือกเขาตะนาวศรี ซึ่งเป็นพรมแดนกั้นเขตแดนไทยกับพม่า เทือกเขาสันกาลาคีรี เป็นพรมแดนกั้นเขตแดนไทยกับมาเลเซีย เทือกเขาภูเก็ตอยู่ทางตะวันตกของภาค เทือกเขานครศรีธรรมราชเป็นแกนกลางของภาค 2. เขตที่ราบ ที่ราบในภาคใต้มีลักษณะยาวขนานระหว่างภูเขาและชายฝั่งทะเลแคบๆ ซึ่งทางตะวันออกเป็นชายฝั่งแบบยกตัว ส่วนชายตะวันตกเป็นแบบยุบตัว สภาพภูมิอากาศ ภาคใต้เป็นภูมิอากาศแบบมรสุมเมืองร้อน โดยที่ภูมิประเทศของภาคใต้มีลักษณะเป็นคาบสมุทรยาวแหลม มีพื้นน้ำขนาบอยู่ทั้งทางด้านตะวันตกและทางตะวันออก จึงส่งผลให้มีฝนตกอยู่ตลอดปี และเป็นภูมิภาคเดียวที่มีฝนตกมากที่สุด อุณหภูมิเคยสูงสุดถึง 39.7 องศาเซลเซียส อยู่ที่จังหวัดตรัง และอุณหภูมิเคยต่ำสุดถึง 12.12 องศาเซลเซียส ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพร
จังหวัดภาคใต้ฝั่งตะวันออกประกอบด้วย จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุง จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาส จังหวัดภาคใต้ฝั่งตะวันตกประกอบด้วย จังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล ภาคใต้มีทิวเขาที่สำคัญได้แก่ ทิวเขาภูเก็ต ทิวเขานครศรีธรรมราช ทิวเขาสันคาลาคีรี เป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย มีเทือกเขาตะนาวศรีเป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่า ข้อมูลทั่วไปของแต่ละจังหวัดในภาคใต้ จังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคใต้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติ เช่น ดีบุก โมนาไซต์ แมงกานีส เป็นต้น มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญได้แก่ หาดทรายรีสารเสด็จ ในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หาดภราดรภาพ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร หาดทุ่งวัวแล่น ถ้ำเขาเกรียบ หาดตะวันฉาย ข้อมูลทั่วไปของแต่ละจังหวัดในภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดในภาคใต้ตอนบน เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ และใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของประเทศไทย มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่อุทยานแห่งชาติเขานาในหลวง วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์ เขื่อนรัชประภา เกาะพะงัน วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร ล่องแก่งลำน้ำคลองยัน อุทยานแห่งชาติเขาสกหินพัด ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานี ป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาด หาดละไม และหาดหินตาหินยาย ข้อมูลทั่วไปของจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดในภาคใต้ และมีขนาด พื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสองของภาคใต้ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่หมู่บ้านคีรีวงศ์ แหลมตะลุมพุก วัดพระธาตุวรมหาวิหาร วัดธาตุน้อย ตลาดย้อนยุคปากพนัง อุทยานแห่งชาติหาดขนอม และหมู่เกาะทะเลใต้ ข้อมูลทั่วไปของจังหวัดสงขลา เป็นจังหวัด ที่เป็นแหล่งผลิตและแปรรูปอาหารทะเลที่สำคัญของภาคใต้และของประเทศ มีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับทั้งใน และต่างประเทศ เรื่องของความสวยงาม แหล่งท่องเที่ยวสำคัญได้แก่ แหลมสมิหลา เขาตังกวน เก้าเสง สวนสัตว์สงขลา เกาะยอ สะพานตินสุรานนท์ วัดพะโคะ และวัดจะทิ้งพระ ข้อมูลทั่วไปของจังหวัดปัตตานี เป็นหนึ่งใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลตะวันออกของภาคใต้สุดติด กับ ทะเลจีนใต้ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญได้แก่อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว น้ำตกอรัญวาริน ปลายสุดแหลมตาชี มัสยิดกรือแซะ วัดช้างให้ ศาลเจ้าแม่ลิ้ม กอเหนียว และสกายวอล์ก จังหวัดยะลาเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม เป็นจังหวัดในภาคใต้ที่ไม่ติดทะเล เป็นจังหวัดที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย ดังคำขวัญประจำจังหวัดที่ว่า ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญได้แก่ วัดคูหาภิมุข น้ำตกธารโต ทะเลหมอกอัยเยอร์เวง อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ จังหวัดนราธิวาส เป็นจังหวัดชายแดนมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย2ใน3ของพื้นที่ทั้งหมด เป็นป่าและภูเขา มีภูเขาหนาแน่นแถบทิศตะวันตกเฉียงใต้จดเทือกเขาสันคาราคีรี มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญได้แก่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาว เขาตันหยง อุทยานแห่งชาติบูโด สุไหงปาดี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา ป่าพุโต๊ะแดง มัสยิดตะโละมาเนาะ300 ปี น้ำตกสิรินธร และน้ำตกปาโจ
ทรัพยากรธรรมชาติของภาคใต้ ทรัพยากรดิน ภาคใต้ส่วนใหญ่เป็นดินปนทราย มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกพืช ส่วนบริเวณที่เป็นราบลุ่มต่ำ มีน้ำท่วมขัง ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ ส่วนที่ราบแม่น้ำสามารถปลูกข้าวได้ และสวนผลไม้ ส่วนดินบริเวณที่สูงเป็นดินเหนียวหรือดินลูกรัง เหมาะในการปลูกยางพาราและปาล์มน้ำมัน ทรัพยากรน้ำ ภาคใต้มีฝนตกชุกตลอดทั้งปี แต่มีปัญหาในการขาดแคลนน้ำ เนื่องจากมีแต่แม่น้ำสายสั้นๆ ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ ส่วนใหญ่ใช้น้ำจากการขุดเจาะบาดาล และได้จากเขื่อนต่างๆ ได้แก่ เขื่อนคลองหลา จังหวัดสงขลา เขื่อนปัตตานี จังหวัดปัตตานี เขื่อนรัชประภา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทรัพยากรป่าไม้ พื้นที่ป่าไม้ส่วนใหญ่ในภาคใต้ เป็นป่าดิบชื้นตามเทือกเขาและป่าชายเลน จังหวัดที่มีป่าไม้มากที่สุดคือจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นป่าแพะ ป่าโคก ขึ้นปะปนกันไปกับทุ่งหญ้าสะวันนา มีไม้ที่สำคัญของภาคใต้คือ ไม้เบญจพรรณและไม้จากป่าชายเลน ทรัพยากรแร่ธาตุมีหลายชนิด แร่ดีบุก พบมากในภาคใต้ และเป็นแร่ที่ทำรายได้ให้กับประเทศมากที่สุด แร่พลวง พบที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดนครศรีธรรมราช แร่ทังสเตน พบที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ทองคำ พบที่อำเภอโมะโต๊ะ จังหวัดนราธิวาส และชุมพร แร่ฟลูออไรด์ ยิปซัม ดินขาว พบมากในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ่านหิน พบมากในกระบี่และสุราษฎร์ธานี น้ำมันปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติ พบมากในอ่าวไทย ประชากรในภาคใต้ ภาคใต้มีประชากรมากเป็นอันดับ 3 ของประเทศ จังหวัดที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดคือ จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดและมีความหนาแน่นเบาบางที่สุดคือจังหวัดระนอง ส่วนจังหวัดที่มีความหนาแน่นของประชากรมากที่สุดคือจังหวัดภูเก็ต ปัญหาของประชากรภาคใต้ มีปัญหาความมั่นคงของชาติ การก่อการร้ายตามเขตแนวชายแดน ปัญหาการล่วงล้ำน่านน้ำเพื่อทำการประมง ปัญหาสินค้าหนีภาษี และปัญหาคนสองเชื้อชาติ สองศาสนา กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคใต้ การเพาะปลูก พืชสำคัญที่ทำรายได้กับประชากรในภาคใต้ คือการทำสวนยางพารา ปลูกมากในจังหวัดสงขลา รองลงมาคือปาล์มน้ำมัน ปลูกมากที่จังหวัดกระบี่ มะพร้าว ปลูกที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี กาแฟ ปลูกมากในจังหวัดตรัง ส่วนผลไม้ต่างๆ ได้แก่เงาะ ทุเรียน มังคุด ปลูกได้แทบทุกจังหวัดของทางภาคใต้ การประมงทำได้ทุกจังหวัดที่มีอาณาเขตติดต่อกับทะเล ยกเว้นในจังหวัดยะลาที่ไม่ติดต่อกับทะเล การทำเหมืองแร่ ภาคใต้มีการทำเหมืองแร่มากที่สุดในประเทศไทย และเป็นรายได้ที่สำคัญของภาคใต้ อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมพื้นบ้านที่นิยมทำ ส่วนใหญ่จะเป็นการจักสานด้วยหวาย หรือว่าหญ้าลิเภา ส่วนการค้าและการบริการ มีการค้าขายแถบชายแดนไทยกับมาเลเซีย และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ วัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ ภาคใต้มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน เป็นแหล่งรับอารยธรรมพระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาอิสลาม ซึ่งได้หล่อหลอมเข้ากับความเชื่อดั้งเดิม ก่อให้เกิดการบูรณาการเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ ด้านอาหาร ได้แก่ ประเพณีกินผัก หรือที่ชาวบ้านและชาวจีนที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตเรียกว่า เจี๊ยะฉ่าย เป็นประเพณีที่คนนับถือมาช้านาน โดยเฉพาะคนจีนฮกเกี้ยน ด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อ เช่น ประเพณีลากพระ ประเพณีสารทเดือนสิบ เป็นต้น
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ